วัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนแม่น้องจูนกินแซบมาแล้วจ้ามื้อนี้แม่น้องจูนกินแซบสิมามาพามากินปลาแซลมอน พี่น้องเอ้ยแซลมอนซูมงหรืออีหยังสิห้องอีหยังกะสร้างบ้านกับห้องปลาแซลมอน พี่น้องจ้ามาเด้อมากินน้ำแม่น้องจูนเด้อจ้า ผักกับกับแม่นผักขะขากับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆพี่น้องจ้าพร้อมกับข้าวปุ้นอีกเฮ็ดคือพันนี่พี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันเด้อจ้าแซ่บๆกับแม่น้องจูนจ้า สวัสดีค่ะมาเด้อจวดๆน้ำกันพี่น้องจ้าลุยเลยเฮา แม่น้องจูนนั่นสะอ่อนแห้งเด้อผักอันนี้เด้อเพิ่นเก็บมาสดๆเลยเด้อจ้ะผักเพิ่นเก็บมาให้สดๆเลย
ข้าวหัว อืม
นี่มึงดูแซ่บบ่ อันดับแรก
ซีฟูดจวดแฮง
จวดบ่ เพิ่นเฮ็ดเองเด้อนี่จ้ะ
<laughs> ย่องเจ้าของฮะ
อือหือ
แฮ่งเฮาไว้ดุนมันแฮ่งแบบเข้าเนื้อนะ อืม
อืมอร่อยมาก มาเด้อ ทั้งเมืองไทยเมืองนอกทั้งต่างประเทศ ดูใส่ก็มากินน้ำกัน อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวนคือเก่าพี่น้องจ๋า แค่เปลี่ยนมุมซื่อ
ที่เก่า เวลาคนละเวลา
ๆมันเหี่ยวมันฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อสักก็เก็บมา
สะอ่อน
มันฮ้อน
สะอ่อนแฮง
อืม ทำใหญ่ๆน้ำกัน น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่อร่อยมาก เข้ากันอีหลี
แฮ่งไว้โดนแฮ่งเข้าเครื่อง
มันนั่งจุนอยู่ไปครึ่งหนึ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ
คำโปมเนี่ย
มันคำใหญ่ๆเลย
อือฮึ
ข้าวเที่ยงพี่น้องข้าวเที่ยง มื้อนี้อากาศนี่ ร้อนที่สุดในเมืองมนุษย์พี่น้องอะ กินโทรศัพท์มาหลุดเนาะ ยังเบิดเร็วเนาะพี่น้องเนาะ
สรุปแล้วก็คือหิวข้าวนั่นแหละ
อืม
ไปเฮ็ดบุญมาแต่ว่าบ่ได้กินข้าว
บอกพี่บอกน้องเมื่อวาน ได้หลายบ่หน่อไม้
ได้หลายแล้วก็ได้แผลนำจ้ะ ได้แผลอยู่แขน
ไปใส่กันยากแม่น้องจุนค่าลูกพี่น้องเอ้ย คันสิไปไกลๆแหน่จักหน่อยก็ต้องเวลากลับมาหาเพิ่น นายกข่อย
นายกของประเทศไทยในอนาคต
น้องทื่นเลือสองตอนเลยทั้งแซ่บๆพี่น้องเลยเข้าปากลมมาแล้วบัดนี้
อืม
เครื่องโตเลยพี่น้อง
อย่าปากเด้อติ ไปแย่งเพิ่นมา <laughs>
น้อยนั่งน้อยนาด้วยจ้าทางนี้สิมีปลาชั่วโมงขายสดๆ มันไปพ่อจังได้กินจ้ะ อืม ยอดมา อืม
อือฮึ
อืม แบบ แม่นจุนเช็ดอันนี้เบิ่ง พี่น้องคิดว่า มันสิเข้าปากบ่ หรือมันสิเข้าทางใด
ออกดัง
อือหือ อืม อันนี้หัวไชเท้า
อืม แสงหาย
อืม แซ่บ อือหือ ส่วนยอดผักขะ
อืม
คือบ่ปาก
หิว <laughs> คำแบบว่าตาเหลือกนะ อืม
มาคือสองเนาะ
อือฮึ
มา แซ่บพี่น้องเลย สองเลย
เพิ่นปากกว้างอะนะ <laughs>
ตำก็แซ่บแต่ว่าอยากกินกับซีฟู้ดแบบนี้พี่น้องจ้ะ คืออยากแบบจ้ำซีฟู้ดกินนะจ๊ะ ตำก็แซ่บอยู่ไปอีกแบบ จ้ำกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บไปอีกแบบ
อืม
แบบนี้ก็แซ่บกว่าเนาะ
ถ้าเป็นสะตอยิ่งแบบ
อืม
สุดยอดเลยนะ
มันงามมันพี่น้องเลย โอ้โอ้
อื้อฮือ
เอามึง ทำให้ลองหอมดูแล้วก็ด่าพี่ด่าน้องเบ้อพี่น้องเอ้ย
อือฮึ
ฮะ พี่น้องจ้ะทำไม่ก็ซื้อได้หรอจ้ะ
มันกลืนลงไปล่ะ
อืม
อือหือ
เบิดละนะ
อือหือ
เอาไหม
ในปากยังบ่ลงเลย
เป็นตัวน้อยพี่น้องเลย
บ่เบิดบ่บาปหลาย
เอาสนะ อืม
เอาเลยนะ
อืม แบ่งคนละครึ่งกันนะพี่น้องเนาะ แม่งจูนกินหลายละ
ปากน้อยกับผู้ปากใหญ่
อืมให้ท่านกินสองเทื่อเอา เราจะว่าแม่น้องจูนกินโผล่ว่าให้น้องกินอีก
เผ็ด
อืมครับครับ จับดีน้อง จวดจวด แซ่บไปเลยจ้ะ
หืม ปังต่ำ
อ่ะ ไปพี่น้อง
สุดท้าย
พี่น้องจ้ะเบิดแล้วจ้ะ เบิดแล้วก็อิ่มพร้อม พอดีอิ่มเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฟอแค่นี้นะจ้าฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องจูนกินแซ่บหน่อยจ้าฝากแท้ๆก็ฮักกันแท้ๆก็กดติดตามสิบ่พลาดคลิปต่อไป